ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองขามน้อย ขอน้อมถวายความอาลัย แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ขอดวงพระวิญญาณเสด็จสู่สวรรคาลัย นโยบาย เรียนดี มีคุณธรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน โรงเรียนปลูกฝังและส่งเสริมให้ผู้เรียน รักในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตอย่างสมดุล ส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และจัดกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน เพื่อให้ผู้เรียนเรียนรู้และอยู่ในสังคมได้อย่างเป็นสุข จัดกิจกรรมการเรียนการสอน Active Learning ครบทุกชั้นเรียน ส่งเสริมการใช้สื่อเทคโนโลยี ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง และเสริมสร้างทักษะอาชีพที่จำเป็นในอนาคต ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะด้านการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ และจัดการเรียนรู้สำหรับผู้ที่มีความสามารถพิเศษ ให้ตรงกับความถนัดและความสนใจของผู้เรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพิ่มโอกาสทางการศึกษา และจัดโครงการอาหารกลางวันอย่างมีคุณภาพ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างต่อเนื่อง ครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนร่วมกับผู้ปกครอง และได้รับการนิเทศติดตามโดยผู้บริหารอย่างต่อเนื่อง มีการปรับปรุงการบริหารจัดการภายในให้มีประสิทธิภาพ เป็นปัจจุบัน โปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ เผยแพร่และประชาสัมพันธ์ เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ขององค์กร โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ส่งผลให้โรงเรียนผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ ห้า จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา